เรื่องของผัวกับเมียเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่ง ความรักความผูกพันของคนคู่หนึ่ง ชายกับหญิง ที่ร่วมหอลงโรง สร้างสมความผูกพัน ทั้งทางกายและทางใจ สนิทแนบเหมือนบุคคลเดียวกัน แม้ว่าบางครั้งจะกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็เปรียบลิ้นกับฟัน เจ็บปวดชั่วครู่ก็เลือนจาง โดยหาห่างจากกันได้ไม่ เหตุการณ์ผัวผัวเมียเมีย ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม มีเกิดขึ้นเรื่องแล้วเรื่องเล่า ไม่รู้จบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นระหว่างลูกสะใภ้กับแม่ผัว หรือลูกเขยกับแม่ยาย ส่วนข้างพ่อตานั้น เพราะความที่เป็นชายด้วยกัน จึงมักไม่ค่อยจะมีเรื่องกับลูกเขย เว้นแต่เขยบางราย ที่จะร่วมกงขนาดกอดคอบอกว่า เชื่อพี่เถอะพ่อ นั่นแหละ เดชพ่อตาจึงจะแสดงออกสักครั้งหนึ่ง อย่างที่ลูกเขยสุดแสนมหาสวย ที่ชื่อนายบุญเรือง หาสอดส่อง วัย ยี่สิบสี่ ปี ผู้เป็นลูกเขยกับนายบุญเรือง นามอาสา วัย สี่สิบห้า ปี ผู้เป็นพ่อตา แห่งทุ่งบ้านอีเลียน ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อตอนใกล้เที่ยง ของวันต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ นายบุญเรือง หนุ่มผู้เป็นเขย ก็เริดหน้าขึ้นไปบนโรงพัก กองเมืองอุดรธานี โดยมีกลิ่นเหล้าฉุนออกจากปากแต่บางเบา ครั้นบุญเรืองหนุ่ม ปะหน้ากับร้อยตำรวจตรีวิเชียร สุนทรพินิจ ร้อยเวร ก็เข้าแจ้งความทันทีว่า ตนเองนั้นถูกนายบุญเรือง นามอาสา ผู้เป็นพ่อตา ทำร้ายร่างกายของตนเอง ด้วยการเตะและต่อย ต่อหน้าชาวบ้านหลายคน จึงใคร่ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ให้ความช่วยเหลือ ด้วยการไปจับตัวพ่อตาที่เคารพผู้นั้น มาขังไว้ด้วย เรื่องอะไรกันล่ะ หมวดหนุ่มถามสาเหตุ ไม่มีอะไรครับ แกหาว่าผมกินแต่เหล้า ทั้งที่ผมเพียงแต่สังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้างเป็นบางโอกาส ครั้นผมชี้แจง แกก็ปราดเข้ามาเตะต่อยผมทันที ดีแต่ชาวบ้านช่วยห้าม ไม่งั้น ผมสวนไปบ้างแล้ว หมวดต้องช่วยจัดการให้ผมนะครับ ครั้นทราบเหตุการณ์ละเอียด และเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนัก หนำซ้ำคู่กรณีก็เป็นเครือญาติลูกเขยพ่อตากัน นับเป็นเรื่องภายในครอบครัว ดังนั้นทางร้อยตำรวจตรีวิเชียร จึงเขียนจดหมายให้กับนายบุญเรือง ถือไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยไกล่เกลี่ยให้ ถ้าไม่เป็นผล ให้ผู้ใหญ่บ้าน นำตัวพ่อตามาดำเนินคดีที่กองเมืองภายหลัง หลังจากชี้แจงและอบรมให้นายบุญเรืองผู้เป็นเขย เห็นคุณเห็นโทษของการดื่มสุราพอสมควร และรับปากที่จะดำเนินการให้จนเป็นที่พอใจ นายบุญเรืองจึงลาจากไปพร้อมกับจดหมายที่ร้อยตำรวจตรีวิเชียรฝากไปให้กับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งทางร้อยตำรวจตรีวิเชียรก็มั่นใจมากๆว่า เรื่องลูกบ้านทะเลาะวิวาทกันเล็กน้อยขนาดนี้แถมคู่กรณีก็เป็นคนกันเองทางผู้ใหญ่บ้านคงดำเนินการได้อย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร แต่แล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะพอนายบุญเรืองผู้เป็นบุตรเขย ลงจากโรงพักไปไม่ถึงชั่วโมงนายรังวิเศษศรี ผู้ใหญ่บ้านอีเลียนตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่หมวดวิเชียรเขียนจดหมายไปถึงก็ดิ่งเข้ามาที่โรงพักอีกคนหนึ่งในขณะที่ร้อยตำรวจตรีวิเชียร ยังทำหน้าที่ ร้อยเวรพนักงานสอบสวนอยู่อ้าวไม่เรียบร้อยไม่เจอตัวนายบุญเรืองหรือผู้ใหญ่ ร้อยตำรวจตรีวิเชียรทักขึ้นก่อนพบครับนายบุญเรืองนั่นแหละที่มาแจ้งผม แล้วยังไงล่ะตกลงกันไม่ได้หรือไงหมวดวิเชียรก็ชักสงสัย เรื่องแค่นี้ผู้ใหญ่ทำไม่ได้แล้วจะทำเรื่องอะไรได้ ก็ศพมันตายจนขึ้นอืดแล้วผมจะตกลงได้ยังไง นายรังชักโมโหขึ้นบ้าง ฮะ ศพอะไรกัน คราวนี้ร้อยตำรวจตรีวิเชียรชักไหวตัวว่าตนเองคุยเรื่องเดียวกับนายรังหรือเปล่า จึงสอบซักกันขึ้นก็ได้ความกระจ่างว่าคนละเรื่องกันซะแล้วนายรังวิเศษศรีเล่าว่าเช้าวันนี้ก่อนนำความมาแจ้ง ตนเองได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในลำห้วยเสียงลวงซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านตนเองได้ไปดูแล้วพบศพลอยขึ้นอืดจึงช่วยกันกับชาวบ้านลากศพขึ้นมาบนตลิ่งซึ่งนายบุญเรืองนามอาสาอายุ สี่สิบห้า ปี ลูกบ้านของตน ยืนยันว่าเป็นศพของนางนายนานามอาสาวัย สิบเจ็ด ปีลูกของตนซึ่งตกแต่งอยู่กินกับนายบุญเรืองหาสอดส่องวัย ยี่สิบสี่ ปีลูกบ้านเดียวกันนั่นเองครั้นทราบเรื่องว่าที่นายรังผู้ใหญ่บ้านมาพบตนเพื่อแจ้งความเกี่ยวกับเหตุคนตายหาใช่เรื่องกรณีวิวาทไม่ร้อยตำรวจตรีวิเชียร ก็ถามย้ำไปอีกว่าตกน้ำตายหรือไงกันไม่หรอกครับอีนามันถูกตีจนหัวยุบด้วยเท่านั้นเองศูนย์วิทยุของกองเมืองอุดร ก็กระจายข่าวสองแปดแปดฆ่ากันตาย ออกอากาศไปยังลูกข่ายทั้งหน่วยเหนือหน่วยใต้วุ่นไปหมดและไม่นานต่อมาเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนับตั้งแต่พันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วนันทารองผู้กำกับมือปราบพันตำรวจโททวีพร นามเสถียรสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทสนั่นแสงสุวรรณสารวัตรป้องกันและปราบปราม พันตำรวจตรีเหรียญชัยนาสัมพันธ์สารวัตรสอบสวนและฝ่ายพิสูจน์หลักฐานตลอดจนแพทย์ ต่างก็มุงรอบๆร่างของนางนายนาที่นอนบวมอลึงชึงอยู่ริมห้วยเชียงลวงโดยมีไทยมุงนับร้อยติดตามดูอยู่อีกชั้นหนึ่ง สภาพศพของนางนายนาสาววัยสิบเจ็ดปี ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับหนึ่ง หมู่ห้า บ้านอีเลียน ตายในสภาพเปลือยทั้งตัว แต่ขณะเจ้าหน้าที่ไปถึงนั้นชาวบ้าน ได้เอาผ้าห่มมาคลุมกันอุจาดแล้วพบบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง ที่บริเวณเหนือคิ้วซ้ายจนกะโหลกยุบคอหักพับได้ศพบวมมีกลิ่นเหม็นตลบไปทั่วเจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบร่องรอยการข่มขืนและคาดว่าตายมาแล้วประมาณสองวัน สอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ชั้นต้นรวมทั้งตัวนายบุญเรืองนามอาสาได้ความว่า ผู้ตายเป็นบุตรสาวของนายบุญเรือง และนางลำนามอาสาต่อมาเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้แต่งงานอยู่กินกับนายบุญเรืองหาสอดส่องอายุ ยี่สิบสี่ ปีโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหลังจากแต่งงานกันแล้วนายบุญเรืองพ่อตาได้ยกกระท่อมให้คู่ผัวหนุ่มเมียสาวอยู่อาศัยทางท้ายนาและช่วยกันเพาะปลูกทำมาหากินกัน ในที่ดินแปลงเดียวกันนั่นเองโดยปลูกกระท่อมอยู่ห่างจากบ้านพักของตนราวครึ่งกิโลเมตรนางนายนาเป็นลูกสาวคนที่สี่ในจำนวนแปดคนและนางลำผู้เป็นแม่ยังได้ให้ปากคำต่อไปว่าลูกสาวของตนได้บอกเมื่อสองสามวันก่อนว่าขณะนี้นางนายนากำลังตั้งท้องอ่อนๆได้ประมาณสองเดือนเศษแล้วนี่ผัวคนตายอยู่ไหนล่ะพันตำรวจโทเสริมศักดิ์ตั้งข้อสังเกตมันไปกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ในเมืองครับผมบอกให้มันช่วยตามหาเมียมันมาสองวันแล้วมันก็ไม่สนใจ แถมยังด่าผมอีกนายบุญเรืองผู้พ่อตา แจ้งแก่รองผู้กำกับมือปราบและโอกาสนั้นเองร้อยตำรวจตรีวิเชียร ซึ่งทำหน้าที่ร้อยเวรก็เล่าให้คณะนายตำรวจทั้งหมดฟังว่าในตอนเช้าวันที่พบศพก่อนได้รับแจ้งนี้นายบุญเรืองหาสอดส่อง ได้ไปพบตนเพื่อแจ้งความเรื่องที่นายบุญเรืองนามอาสาพ่อตาชกต่อยทำร้ายร่างกายและชี้แจงถึงการดำเนินการของตนที่มอบให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยไกล่เกลี่ยจากนั้นจึงหันไปสอบถามสาเหตุที่เกิดการชกต่อยกันจากนายบุญเรืองผู้พ่อตาเรื่องมันตั้งแต่วันก่อนนู่นเนี่ยครับ นายบุญเรืองเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง ซึ่งพอได้ใจความโดยละเอียดว่าก่อนที่จะพบศพนางนายนาสองวัน นางนายนาบุตรสาวได้มาสอบถามตนที่บ้านว่า เห็นนายบุญเรืองสามีหรือไม่ตนจึงตอบลูกสาวไปว่าเห็นนั่งกินเหล้าที่บ้านของนายสงัดวงศา เพื่อนของนายบุญเรืองผู้หนึ่ง ซึ่งฉลองในโอกาสที่ปลดจากการเกณฑ์ทหารมาใหม่ๆในหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมของนายบุญเรือง ราวหนึ่งกิโลเมตรเศษเมื่อทราบความดังนั้นนางนายนาจึงเดินไปบ้านของนายสงัด เพื่อตามสามีกลับบ้าน โดยมีนางลำตะโกนตามไปว่า ผัวมึงเอาแต่กินเหล้าเล่นการพนันไม่เห็นค่อยทำงานทำการอย่างคนอื่นกูบอกมึงแต่แรกแล้วมึงก็ไม่เชื่อว่าให้มึงแต่งเอากับไอ้ทิเชียนซะไม่งั้นป่านนี้ มึงเป็นคุณนายจ่าโก้ไปแล้วได้ยินดังนั้น นางนายนา ก็หลุดตอบออกมาว่าก็มันแต่งเป็นผัวฉันแล้วจะดีจะชั่ว มันก็ผัวฉันนะแม่ อยู่กับตำรวจก็ขี้เมาเหมือนกันนั่นแหละซึ่งนางหมายถึงจ่าสิบตำรวจวิเชียรตชดแห่งค่ายเสนีรณยุทธอุดร ซึ่งเคยมาติดพันและห่างไปเมื่อย้ายไปรับราชการที่จังหวัดอุบลราชธานียิ่งตอนนี้ฉันก็มีลูกกับพี่เรืองด้วยแล้วนายบุญเรืองพ่อผู้ตายและนางลำได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่ให้รู้ต่อไปว่า ภายหลังที่ลูกสาวเดินจากไปตามสามีแล้วก็ไม่ได้พบหน้ากับนางนายนาอีกเลยซึ่งก็ไม่เป็นเรื่องแปลกที่ปกตินานๆนางนายนาจึงจะมาหาตนสักครั้งและตนเห็นว่าลูกสาว ก็ออกไปมีเย่ามีเรือนแล้วจึงไม่อยากไปยุ่มย่ามอะไรมากก่อนวันพบศพหนึ่งวันเด็กชายเสาทองหาสอดส่องน้องชายของนายบุญเรืองผู้เป็นเขยได้มาสอบถามคนทั้งคู่ว่าเห็นนายบุญเรืองและนางนายนาหรือไม่ ทั้งสองตอบปฏิเสธ และเกิดความสงสัยจึงพากันไปหาที่บ้านแต่ก็ไม่พบใครจึงไปสอบถามที่บ้านของนางเกียงแม่ของนายบุญเรือง ผู้เป็นบุตรเขยก็ทราบว่าดื่มสุราอยู่ที่บ้านเพื่อนไม่ห่างจากที่พักเท่าไหร่นักตนเองจึงเดินไปตามก็พบบุตรเขยตัวแสบนั่งร่ำสุราอยู่อย่างเพลิดเพลิน จึงสอบถามว่าเห็นนางนายนาหรือไม่นายบุญเรืองตอบว่าไม่เห็นเพราะตนเข้ามาในหมู่บ้านตั้งแต่เย็นวันวานครั้นฝ่ายพ่อตาบอกว่าที่บ้านก็ไม่เห็น ฝ่ายเขยก็ย้อนว่าช่างมันปะไรตนเห็นว่านายบุญเรืองเป็นสามี ที่ไม่ห่วงลูกสาวตนจึงลุแก่โทสะเข้าชกต่อยนายบุญเรืองเป็นพลวันพอดีนางลำและเพื่อนร่วมวงเล่าช่วยกันห้าม ตนจึงกลับมายังบ้านต่อมา ในตอนเช้าของวันพบศพ นายบุญเรืองผู้พ่อตา ยังคงความเป็นห่วง นางนายนาลูกสาวรีบไปดูที่บ้านแต่เช้าก็ไม่พบใครจะอย่างไรเสียก็ลูกตัวเองทั้งคนนายบุญเรืองจึงออกไปตามหาอีกพร้อมทั้งไปแจ้งแก่นายรังวิเศษศรีผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยค้นหาอย่างไรก็ตามเมื่อตนไปที่บ้านแม่ของนายบุญเรืองลูกเขย ก็พบพ่อยอดแสบนั่งโจ้เหล้าอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวจึงเข้าไปตอบว่าช่างไม่เป็นห่วงเมียช่วยออกตามหาบ้าง ทั้งที่เมียก็มีท้องอยู่แต่ลูกเขยก็ทำไม่รู้ไม่เห็นตนจึงบันดาลโทสะกระโดดเข้าเตะและเกิดชุลมุนชกต่อยกันขึ้น จนชาวบ้านมาห้ามตนจึงกลับไปเที่ยวตามหาลูกสาวต่อไปและช่วงนี้เองที่นายบุญเรืองหาสอดส่อง ได้นำความมาแจ้ง ร้อยตำรวจตรีวิเชียรให้ไปจับนายบุญเรืองนามอาสาตามที่กล่าวมาแล้วนายบุญเรืองผู้พ่อ ย้อนกลับไปบ้านก็ได้ทราบข่าวจากนายทวีศรีพฤษราษฎรบ้านเดียวกันว่าพบศพของนางนายนาตายในลำห้วยเสียงลวง จึงได้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านและช่วยกันนำศพขึ้นมาก็พอดีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพอดีเจ้าหน้าที่ประมวลเรื่องราวดังกล่าวก็ตั้งสมมติฐานตามหลักวิชาการในทันควันนางนายนาเองไม่ได้ร่ำรวยพอที่จะเป็นสาเหตุให้ถูกฆ่าเพราะหวังต่อทรัพย์กลับไม่พบร่องรอยการข่มขืนซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าซึ่งอาจเป็นคนร้ายบ้ากามดักฉุดตัดออกทีละประเด็น ผนวกกับห้วงเวลาการตายมันเหมาะเจาะกับช่วงที่นางนายนาออกตามหาสามีในวันแรกสุดดังนั้นในบ่ายวันเดียวกันนั่นเองเจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายบุญเรืองหาสอดส่อง สามีของนางนายนาสาวลูกทุ่งวัยสิบเจ็ดปี ผู้กลายเป็นผีตายทั้งกลมเฝ้าหนองเสียงลวงมาสอบสวนทันทีแรกสุดนายบุญเรืองปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะนับจากออกมาจากบ้านในวันนั้นแล้วก็ไม่ได้พบกับหน้าเมียอีกเลยทำให้ความลับในการตายของนางนายนามืดลงไปอีกอย่างไรก็ตามขิงแก่ย่อมเผ็ดร้อนธรรมดาพันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วกันทารองผู้กำกับมือปราบชักพบพิรุธหลายประการในตัวของนายบุญเรืองจึงไม่ปักใจเชื่อง่ายๆส่งกำลังสายสืบหลายนายออกหาความจริงทันทีปมที่เราได้ความมาจากบ้านของนายสกัดซึ่งนายบุญเรืองไปกินเหล้าอยู่ในวันแรกผู้ร่วมวงเหล้า ให้ความตรงกันว่านางนายนาผู้ตาย มาตามนายบุญเรืองจริงและเกิดการวิวาทกันเพราะนางนายนาผู้ตายบังคับให้นายบุญเรืองกลับบ้านให้ได้ พันตำรวจโทเสริมศักดิ์รองผู้กำกับมือปราบเปิดเผยว่ามีการด่าว่าหลายคำจนนายบุญเรืองอายเพื่อนร่วมวง จึงยอมลุกกลับบ้านแต่โดยดีโดยตามภรรยากลับบ้านไป แสดงว่าที่นายบุญเรืองบอกว่าไม่ได้พบผู้ตายจึงเป็นเรื่องโกหกพันตำรวจโทเสริมศักดิ์กล่าวจากการจับโกหกได้นี่เองทางเจ้าหน้าที่จึงกลับไปสอบซักนายบุญเรืองเป็นการใหญ่จนในที่สุดนายบุญเรืองก็ยอมจำนนต่อเทคนิคและคารมการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยความจริงอย่างหมดเปลือกต่อหน้ารองเสริมศักดิ์และพันตำรวจโททวีพรและเมื่อนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็ลำดับเหตุการณ์ นาทีสังหารภรรยาของตัวเองตายทั้งกลมพอผมกับอีนาไปถึงบ้านมันก็ก่อไฟหุงข้าวแต่ไม่หุงเปล่าครับมันก็ด่าว่าผมเรื่องกินเหล้าเล่นการพนันอยู่ตลอดเวลาจนผมชักรำคาญ บอกให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดแถมด่าหนักขึ้นไปอีกนายบุญเรืองผู้กลายเป็นฆาตกรไปแล้วเปิดเผยความจริงผมทนไม่ไหว จึงลุกไปตบหน้ามันทีหนึ่ง มันกลับร้องด่าผมหนักขึ้นด่าผมว่าไอ้ชาติหมาด่าแค่นั้นไม่พอนะครับมันว่าผมชาติหมา นามสกุลหมา สันดานหมา แล้วก็หอบข้าวของผมโยนทิ้งลงข้างบ้าน ผมห้ามมันก็ไม่หยุดแถมยังเอารูปที่มันถ่ายคู่กับจ่าวิเชียรแฟนเก่ามันมาเย้ยว่าถ้ามันไม่แต่งกับคนหมาหมาอย่างผมมันคงสบายไปแล้วซึ่งเรื่องจ่าวิเชียรนี้ทั้งมันทั้งแม่มันนั่นแหละครับที่ยกมาถากถางเปรียบเลยเยาะเย้ยผมตลอดเวลา แล้วไงต่อไป พันตำรวจโททวีพร นามเสถียรสารวัตรใหญ่ซักให้เข้าประเด็น มันอยากว่าผมชื่อหมา นามสกุลหมา สันดานหมา ผมก็เลยทำหมาหมากับมันมั่งผมเอาค้อนตีตะปู หวดหัวมันเข้าไปทีหนึ่งเพราะเดียวเสียงดังสนั่นร่างของเมียสาวส่วนล้มลงทันทีแต่แทนที่นายบุญเรืองจะเวทนา กลับใช้โทสะผสมความเมาที่ยังไม่ส่างเตะช้อนเข้าที่ชายโครงเมียสาวอีกทีหนึ่ง ก่อนที่ร่างจะทันทรุดไปกองกับพื้น ร่างอ่อนแอนของเมียสาวกระเด็นตามแรงเตะหลุดออกจากชายคาบ้านกระเด็นตกจากพื้นที่ยกสูงไปกองที่พื้นดินเบื้องล่างสงบเสียงลงไปเมื่อเห็นนางนายนาเมียสาวซึ่งตกลงไปกองที่พื้น เงียบเสียงด่าลงไปได้นายบุญเรืองจึงสงสัยลงมาตรวจดูปรากฏว่าเมียสาวซึ่งแต่งงานกันมาไม่เต็มปีนักตายไปเสียแล้วผ้าถุงผืนเดียวที่เมียนุ่งอยู่ก็หลุดรุ่ยลงตอนตกจากบ้านนายบุญเรืองผัวโหดจึงจัดการเอาผ้าถุงห่อร่างเมีย เดินไปทิ้งที่ห้วยซึ่งห่างจากบ้านพัก ราวสี่ร้อยเมตรพร้อมกับผ้าถุงก่อนกลับมาจัดการเก็บข้าวของที่เมียสาว โยนกระจุยกระจายไว้ดับเตาหุงข้าว แล้วย้อนไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนต่อโดยไม่บอกให้ใครทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วทำทีเป็นไม่รู้ไม่เห็น แม้นายบุญเรืองและนางลำพ่อตาแม่ยายไปถามสองสามครั้งจนเกิดวิวาทกันตนยังได้ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับพ่อตาเพื่อพรางคดี จากคำสารภาพอย่างหมดเปลือกนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสามารถปิดคดีฆ่าโหดเมียทั้งกลมได้อย่างไม่ต้องเหนื่อยแรงเท่าใดนักในช่วงวันเดียวกันที่พบศพ และควบคุมตัวนายบุญเรืองไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพในวันรุ่งขึ้นท่ามกลางความเครียดแค้นของนายบุญเรือง และนางลำผู้เป็นพ่อตาและแม่ยายและชาวบ้านที่รับรู้ความเหี้ยมซึ่งไปมุงดูการทำแผนแน่นขนาดและหลายต่อหลายครั้งที่ชาวบ้านมีท่าทีจะรุมประชาทัณฑ์ผัวมะหมารายนี้ จนตำรวจท้องที่ ต้องทำหน้าที่อย่างหนักในการให้การคุ้มกันตามหน้าที่ทั้งที่ใจจริงแล้วอยากแกล้งทำเป็นไม่เห็นอย่างที่สุด คดีนี้เป็นอันว่า จบลงอย่างง่ายดาย และนายบุญเรืองหาสอดส่องวัย ยี่สิบสี่ ปี ผู้ผัวมือพิฆาตต้องรับกรรมไปตามกฎหมายบ้านเมืองตามระเบียบต่อไป ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคม เราจะสืบเค้น เฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ